สวัสดีครับพี่ปี้คร
สวัสดีเจ้าคุณหมอแม่แอลเจียงใหม่เจียงใหม่ยินดีต้อนรับนะเจ้า
ับ ขอบคุณครับนี่เราอยู่ที่สันป่าเปาสันป่าเปาอ๋อ
เปาเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนและหัตถกรรมของตำบลสันป่าเปาเจ้า
ซึ่งผมมาแล้วผมประทับใจมากนะครับเพราะว่าดูของแต่ละอย่างแล้วก็ดูคนในชุมชน
ขอบคุณนะมากเจ้า ค่ะ
เนี่ยผมก็เลยอยากจะมาช่วยสนับสนุนของที่ทำจากพื้นบ้านจากในชุมชนเองนะครับ
โอ้ยขอบ นี่จะเป็นกระเป๋าดอกทานตะวันนะเจ้าอู้เหมือนกัน
อู้เมืองได้ไปเลย
เป็นดอกทานตะวันนะเจ้า
อ่า
สินค้าของร้านมีหลายหลายแบบมีทั้งกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มเด็กกลุ่มมาอย่างถึงผู้สูงอายุอะเจ้า
ครับผม อืม ครับผม แพงกว่านี้โอ้โหดูคุ้มเนาะชาวบ้านทำกี่วัน
แล้วก็ ทุกวันนี้ก็ไปขายเจ้า หลายวันเหมือนกันนะเจ้าแต่แบบมันเป็นงานอ่ะ
ทำตั้งหลายวันขายสี่ร้อยบาท อ่ะถ้าคนสนใจอยากจะอุดหนุนชุมชนเราทำไงครับติดต่อที่ไหนได้เนี่ย
พอดีกระเป๋านี้ก็จะเป็นว่านามมามารุแฮนด์เมดติดต่อที่พี่สิริจันทร์นะคะศูนย์
อ่าอ่า
หก สี่ สี่ เก้า สอง ห้า ห้า เจ็ด หรือว่า Facebook สิริจันทร์ชินชัยนะเจ้า
โอเคเดี๋ยวผมจะไปขึ้นไว้ให้
ค่ะ
ฝากอุดหนุนกันด้วยนะครับ
ฝากอุดหนุนตัวนะเจ้าสินค้า
สินค้าเนี่ยหมู่ชุมคนในชุมชนทำกันเอง
เป็นงานทาโกเชเป็นฝีมือแฮนด์เมดล้วนๆเลยค่ะขอบคุณนะคะคุณค่ะ
ทำกันเอง อ่า ครับสวัสดีครั บ